สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ สร้างบ้านกับโฟพัฒนาในงานโฟพัฒนาโกลเด้นวีคโทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า งานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
มาค้นพบตัวตนสู่ความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
กลับมาช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ได้เวลาติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจนะคะ ก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องโครงการรับจำนำข้าวอยู่ดีกับการปรับลดราคาจำนำลงมา หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จะฟังเสียงสะท้อนจากชาวนาตัวจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวนาที่อยู่ที่จังหวัดอยุธยาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงนะคะ ติดตามจากคุณเทพกิจฉัตรสุริยาฉัตรสุริยาวงศ์นะคะ คุณเทพกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับหลังจากที่มีการปรับลดราคารับจำนำเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันนะครับก็สร้างความไม่พอใจกับชาวนาทั่วประเทศอย่างหนักเลยนะครับอย่างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเขาก็ไม่พอใจเช่นเดียวกันบอกว่าจะรวมตัวเรียกร้องทางรัฐบาลแล้วนะครับถ้าหากว่าไม่มีการกลับมติในการปรับลดราคาครั้งนี้ครับ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสมศักดิ์เลิศอนันต์นะครับในฐานะอุปนายกสมาคมชาวนาแห่งประเทศไทยก็บอกว่าหลังจากที่กขชนะครับมีมติปรับลดราคารับจำนำเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป ได้ส่งผลให้ชาวนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงไม่พอใจอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าการปรับลดราคาที่ว่านี้จะทำให้รายได้ของชาวนาลดลงตามไปด้วยในขณะที่ต้นทุนการผลิตยังเท่าเดิมนะครับ โดยปกติแล้วนะครับคุณสมศักดิ์บอกว่ารัฐบาลกำหนดราคารับจำนำเดิมไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันที่ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เอาจริงๆแล้วนะครับชาวนาได้รับเงินเพียงตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเองเพราะว่าจะถูกหักค่าความชื้นที่สูงเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้ ในกรณีที่มีการปรับลดลงมา ล่าสุดนะครับที่ปรับลดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันราคาที่ชาวนาจะได้รับจริงอาจจะเหลือไม่ถึงตันละ หนึ่งหมื่น บาทด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงชาวนาบางรายก็จะอยู่ไม่ได้ ในการหารือเบื้องต้นกับชาวนาส่วนใหญ่ แม้ว่าจะมีความเข้าใจนะครับว่าโครงการนี้ทำให้รัฐบาลประสบกับปัญหาขาดทุนแต่ปัญหาที่ว่านี้นะครับเกิดจากกระบวนการจัดการของรัฐบาลที่มีการทุจริตในทุกกระบวนการนะครับ เกษตรกรไม่มีส่วนรู้เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อโครงการไปไม่ไหว ทุกคนก็กลับมาแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุโดยการลดราคารับจำนำลงนะครับชาวนาส่วนใหญ่ก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเลยนะครับและจากการหารือราคารับจำนำข้าวที่เหมาะสมนะครับบอกว่าควรจะอยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทในความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอย่างที่บอกไปนะครับจะส่งผลทำให้ชาวนาขายได้จริงอยู่ที่ประมาณตันละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทซึ่งพอจะอยู่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นชาวนาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่าอยากเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนเรื่องนี้ใหม่ถ้าหากว่าไม่มีการทบทวนอันนี้ขู่ไว้เลยนะว่าอาจจะมีการรวมกลุ่มเพื่อเรียกร้องกับทางรัฐบาลแต่โดยส่วนตัวแล้วบอกว่าไม่อยากให้ถึงขนาด ปิดถนนนะครับเพราะว่าจะทำให้ภาพพจน์ของชาวนาไม่ดีตามไปด้วยแต่ยังไงก็ตามการส่งสัญญาณอย่างนี้ก็เหมือนกับขู่ไกลๆนี่นะว่าถ้ารัฐบาลไม่ทบทวนราคาการรับจำนำใหม่อาจจะมีการยกระดับการเคลื่อนไหวต่อไปด้วยนะครับขณะที่ในมุมของธกสนะครับได้พูดถึงประเด็นว่าที่มีการปรับลดนะครับกำกับวงเงินการรับจำนำเหลือรายละไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับที่หลายคนบอกว่าอาจจะกระทบกับชาวนาแต่ธกสนะครับได้มีการตรวจสอบข้อมูลในการลงทะเบียนโครงการครั้งที่ผ่านมานะครับปรากฏนะครับว่ามีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่มีการรับจำนำเกินกว่า ห้าแสน บาทครับ รองผู้จัดการธกสนะครับคุณบุญไทยแก้วขันตีบอกนะครับว่าการปรับลดราคารับจำนำลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันคงไม่กระทบกับเกษตรกรที่ปลูกข้าวนาปรังในรอบนี้มากนักนะครับเพราะว่ายังเหลือชาวนาที่ยังไม่ได้เข้าสู่โครงการ ประมาณ หนึ่งแสน รายเท่านั้นเองนะฮะส่วนเรื่องของการจำกัดวงเงินในการรับจำนำข้าวไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อรายนะครับจากข้อมูลการรับจำนำที่ผ่านมาพบว่ามีชาวนาผู้ปลูกข้าวรายใหญ่นะครับที่มีการจำนำเกิน ห้าแสน บาทเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นจากจำนวนที่มาลงทะเบียนในโครงการทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าชาวนาส่วนใหญ่จะไม่ได้รับผลกระทบจากแนวทางที่ว่านี้นะครับ ส่วนที่มาของการปรับลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรองผู้จัดการธกสก็มีการประเมินนะครับว่ารัฐบาลคงต้องการที่จะลดภาระการขาดทุนของโครงการนี้และนำเงินงบประมาณไปใช้ในส่วนอื่นแทนหลังจากที่สองปีนะครับที่โครงการนี้เกิดขึ้นทำให้ชาวนามีความเป็นอยู่ดีขึ้นแล้วนะครับขณะที่ราคาที่ว่านี้จะทำให้ชาวนายังคงมีกำไรต่อตันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รายงานว่าต้นทุนต่อตันสำหรับการปลูกข้าวของชาวนาอยู่ที่ประมาณตันละ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนความคืบหน้าของการรับจำนำข้าวนาปรังฤดูกาลผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับล่าสุดได้มีการรับจำนำไปแล้วกับเกษตรกร สี่แสน รายจากทั้งหมด ห้าแสน รายนะครับคิดเป็นจำนวนข้าวเปลือกกว่า สี่ ล้านตันหรือเป็นเงินกว่า หกหมื่น ล้านบาทละครับ ขณะเดียวกันนะครับมีการไปสำรวจก่อนที่จะมีการปรับลดราคารับจำนำลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันนะครับโดยเฉพาะศูนย์วิจัยธกสนะครับที่บอกว่าชาวนาโดยส่วนใหญ่นะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นหลังจากที่มีโครงการรับจำนำข้าวนะครับเพราะว่าหลังจากมีการรับจำนำไปแล้วก็มีเงินออมเหลือมากขึ้นครับ ผู้ช่วยผู้จัดการธกสสมศักดิ์กังธีรวัฒน์นะครับบอกว่าธกสได้สำรวจความคิดเห็นชาวนานะครับในหัวข้อเงินออมของชาวนาและความคิดเห็นต่อโครงการรับจำนำข้าวที่เขาไปสำรวจมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าไปสำรวจก่อนที่จะมีการปรับลดตัวเลขการรับจำนำลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ บอกว่ากลุ่มตัวอย่างเป็นชาวนาจากภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางนะครับพบว่าชาวนามีเงินออมกับธกสเพิ่มมากขึ้นซึ่งเงินออมของชาวนาส่วนใหญ่ได้มาจากการขายผลผลิตทางการเกษตรนะครับและก็ แปดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้จากการรับจำนำข้าวนี่แหละฮะ นอกจากนี้นะครับก็พบว่าการที่ชาวนาเข้าร่วมโครงการของรัฐบาลนะครับ มีส่วนช่วยลดภาระหนี้สินทั้งในระบบและก็นอกระบบด้วยนะครับคิดเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนความเห็นของชาวนาที่มีต่อโครงการนี้นะครับพบว่าข้อดีของการเข้าร่วมโครงการนะครับก็คือการขายข้าวได้ราคาสูงกว่าท้องตลาดมากที่สุดอันนี้เป็นสัดส่วนถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมานะครับก็คือมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็มีเงินใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นตามนะครับ โดยสรุปแล้วชาวนาส่วนใหญ่มีความพึงพอใจกับโครงการนี้คิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยเหตุผลว่าราคาที่รับจำนำข้าวสูงกว่าราคาตลาดและก็แก้ไขปัญหาผลผลิตล้นตลาดได้ด้วยนะครับ ยังอยู่ที่เรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะครับที่ล่าสุดมีสัญญาณมาจากรองปลัดกระทรวงคลังสุภาปิยจิตินะครับในฐานะที่เป็นประธานอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการสินค้าเกษตรนะครับล่าสุดนะครับที่บอกว่าอาจจะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบโรงสี หนึ่งพันห้าร้อย แห่งทั่วประเทศด้วยครับ รองปลัดกระทรวงคลังสุภาปิยจิตินะครับในฐานะประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการจำนำสินค้าเกษตรนะครับบอกว่าขณะนี้รอให้กระทรวงพาณิชย์และคณะกรรมการที่ลงพื้นที่ตรวจสอบโกดังหรือว่าสต็อกข้าวของรัฐบาลประสานงานมานะครับเพื่อจะให้ตัวเองได้ร่วมลงสังเกตการณ์ด้วยโดยเฉพาะการตรวจสอบข้าวตามที่กระทรวงพาณิชย์แจ้งมาเพิ่มเติมนะครับว่ากว่า สองล้านเก้าแสนตันก่อนหน้านี้นะครับเป็นจำนวนที่มากเกินไปแล้วก็มีนัยสำคัญในการลงบัญชีนะครับ โดยบอกว่าจะขอให้คณะกรรมการตรวจสอบโกดังข้าวลงพื้นที่ปูพรมตรวจวันเดียวทั่วประเทศ หนึ่งพันห้าร้อย แห่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการนี้เพื่อป้องกันไม่ให้มีการขนถ่ายข้าวออกจากโรงสีระหว่างกันเนื่องจากทางกระทรวงพาณิชย์แจ้งมาคะแจ้งมาด้วยนะครับว่าข้าวจำนวนที่ว่านี้กระจายอยู่ตามโรงสีทั่วประเทศและตกสำรวจซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ในการปิดบัญชีข้าวนาปีฤดูกาลผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง ห้าสิบหก นะครับที่คณะกรรมการได้สอบถามตัวเลขข้าวในสต็อกก่อนหน้านี้ก็ได้รับแจ้งนะครับว่ามีข้าวเปลือกเข้าโครงการ เจ็ด ล้านตันหากแปรสภาพเป็นข้าวสารตามเกณฑ์แล้วจะได้ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ สี่ ล้านตันกว่าๆแต่กลับได้รับแจ้งนะครับว่าตอนนี้มีข้าวในสต็อกเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนตันหรือว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นข้าวหายไปเกือบ สาม ล้านตัน ก็เลยนะครับทำให้กระทรวงพาณิชย์ได้ชี้แจงมาและสรุปตัวเลขการขาดทุนไว้เบื้องต้นประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทแต่ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับไม่รับตัวเลขที่ว่านี้แล้วก็แจ้งเพิ่มประมาณ ข้าวนะครับข้าวเปลือกที่อยู่ในระหว่างการสีแปรอีกสองล้านเก้าแสนตันซึ่งทางอนุกรรมการนะครับก็ไม่รับตัวเลขที่ว่านี้เช่นเดียวกันเพราะตามมาตรฐานบัญชีแล้วถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับว่าข้าวมีการหายไปแล้วก็โผล่เข้ามาประมาณสองล้านเก้าแสนตันเป็นการผิดปกติอย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียวนะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปติดตามพร้อมกันครับ
ตลาดหุ้นไทยวันนี้สุดผันผวน จุดต่ำสุดและสูงสุดของวันห่างกันกว่า สามสิบ จุด ก่อนจะปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุด บวกขึ้นมา สิบจุดสองแปด จุด มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท โดยมาจากนักลงทุนอยู่ระหว่างรอความชัดเจน ถึงนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐที่จะมีการประชุมกันในค่ำคืนนี้ กรมการบินพลเรือนอนุมัติให้ท่าอากาศยานไทยซึ่งดูแลท่าอากาศยานทั้ง หก แห่ง จัดเก็บค่าบริการคัดกรองผู้โดยสารล่วงหน้าได้ไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อคน โดยระบบดังกล่าวจะช่วยตรวจสอบประวัติของผู้โดยสาร หากมีประวัติห้ามเข้าประเทศใด ระบบจะแจ้งให้ผู้โดยสารทราบตั้งแต่ต้นทาง โดยปัจจุบันทอท.อยู่ระหว่างจัดหาระบบ กระทรวงอุตสาหกรรมคาดจะผลิตรถยนต์ได้ สาม ล้านคันก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบโดยมีบริษัทรถยนต์จีนสนใจเข้ามาลงทุนตั้งโรงงานในไทย และบริษัทญี่ปุ่นสนใจลงทุนผลิตชิ้นส่วนยานยนต์มากขึ้น รองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทย ที่ประชุมคณะกรรมการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เห็นชอบเสนอให้นายสุนชัยคำนูนเศรษฐ์รองผู้ว่าการพัฒนาโรงไฟฟ้า เข้ารับตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.โดยจะนำเสนอกระทรวงการคลัง กระทรวงพลังงานตามลำดับก่อนนำเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป บริษัทเพสดีเวล็อปเมนต์ทุ่มงบประมาณกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท มุ่งเจาะตลาดกลุ่มไฮเอนด์ที่หัวหิน โดยปัจจุบันเป็นแหล่งที่ยังมีความต้องการสูงอยู่ ขณะที่อสังหาริมทรัพย์กลุ่มนี้มีปริมาณน้อย ชี้ตลาดอสังหาที่หัวหินไร้ปัญหาฟองสบู่ เพราะยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมสูงอยู่
ขณะที่วันนี้ที่ประชุมบอร์ดกสทช.นะครับได้ผ่านร่างเยียวยาลูกค้าคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับโดยเฉพาะจาก TrueMove และ ดี พี ซี นะครับที่จะหมดภาระสัมปทานนะครับในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้แล้วนะครับวันนี้ครับทางเลขาธิการกสทช.ฐากร ตันตสิทธิ์นะครับบอกว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบร่างประกาศกสทช.นะครับเรื่องของมาตรการการคุ้มครองผู้ใช้บริการในกรณีสิ้นสุดการอนุญาตสัมปทานนะครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้นะครับทาง TrueMove และ ดี พี ซี นะครับจะสิ้นสุดอายุสัมปทานวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับลูกค้าของ TrueMove มีผู้ใช้บริการอยู่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านเลขหมาย ส่วน ดี พี ซี มีประมาณ แปดหมื่น ล้านเลขหมายนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการสิ้นสุดสัญญาการให้บริการนะครับซึ่งคาดว่าขั้นตอนหลังจากนี้ไปก็จะมีการนำไปประชาพิจารณ์นะครับซึ่งก็ดูแล้วน่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านี่แหละฮะซึ่งทางกสทช.ก็อาจจะมีการกำหนดมาตรการการคุ้มครองผู้ใช้บริการต่อไปด้วยนะครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้กลับไปที่คุณประจงและคุณมาพรครับ